สวัสดีครับทุกคนอยู่กับโจซูไบกันอีกเช่นเคยนะครับแต่ตอนนี้โจก็อยู่กับ Fazzio FILA Limited Edition ก็ถือว่าเป็นโมเดลที่มีการ collab ระหว่าง 2 แบรนด์ระดับโลกนะครับอย่าง Yamaha นะครับแล้วก็รวมถึงแบรนด์เสื้อผ้าสาย sportswear streetwear นะครับอย่าง FILA นั่นเองนะครับมาพร้อมกับการ collab ครั้งใหม่นะครับที่เกิดเป็นโมเดลเป็น Limited Edition นะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างไปดูกันครับ มีใครสงสัยไหมครับว่าทำไม Yamaha ถึงต้อง collab กับ FILA ผมได้คำตอบมาแล้วครับ ก็คือว่าทางค่ายทั้งสองเนี่ยมีหลักการคอนเซปต์ที่เจาะตลาดกลุ่มวัยรุ่นที่มีไลฟ์สไตล์ gen ใหม่การใช้ชีวิตประจำวันนะครับ จึงมีการ collab ระหว่างตัวรถกับตัวแบรนด์เสื้อผ้านะครับ เกิดความเป็นแฟชั่นขึ้นมานะครับ ก็เลยก่อให้เกิดเป็นโมเดลรุ่นใหม่ที่เป็นรุ่น Limited Edition อย่าง Fazzio FILA Limited Edition นะครับ ซึ่งจะถูกผลิตจำนวน 2,500 คันนะครับทั่วโลกเลย แล้วอีกทั้งตัวโมเดลเนี่ยจะได้รับการออกแบบโดยการดีไซน์ที่มีความเป็นแฟชั่นนะครับที่สามารถเข้าถึงการแต่งตัวของวัยรุ่นนะครับไลฟ์สไตล์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่หรือว่าการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับและด้วย character ตัวรถที่เป็นออกแบบมาให้ใช้งานง่ายนะครับ บวกกับความเป็นแฟชั่นเนี่ยมันก็เลยเข้ากับคอนเซปต์ของ FILA Limited Edition นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวรถเนี่ยจะถูกออกแบบมามีทั้งหมดด้วยกัน 3 สีนะครับ พร้อมลายกราฟิกที่ออกแบบมาแบบว่าจัดจ้านสุดๆนะครับ เหมาะกับวัยรุ่นไลฟ์สไตล์ใหม่นะครับ ขับขี่ใช้งานในเมืองเหมาะมากๆนะครับ ซึ่งจุดเด่นเนี่ยของตัวรถคันนี้หลักๆเลยที่เห็นก็คือครอบไฟหน้าครอบไฟเลี้ยวที่เป็นสัญลักษณ์ของตัวแคปซูล และนอกจากนี้ยังมีในส่วนของ emblem ด้านหน้านะ F ข้างบนกับ F ข้างล่าง Fazzio FILA นะครับ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลหน้านะครับ จะเริ่มที่มุม cockpit จะเจอกับหน้าจอที่เป็นในส่วนของ Full Digital LCD นะครับ ที่ติดมาให้สวยๆ เป็นรูปทรงแคปซูลเหมือนกันนะครับ ส่วนประกับซ้ายก็จะพบกับไฟสูงต่ำไฟเลี้ยวแต่นะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นสวิตช์ Start and Stop System ที่เป็นเอกสิทธิ์ของทาง Yamaha ที่ติดมาให้นะครับ รวมไปถึงตัวปุ่ม Start นั่นเองนะครับ ลงมาต่อกันที่ในส่วนของคอนโซลกลางนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะพบกับช่องเก็บของยังมีที่ชาร์จไฟนะครับ สามารถเสียบชาร์จแบตอุปกรณ์ไอทีพวกมือถือแท็บเล็ตได้ในส่วนนี้นะครับ ส่วนฝั่งขวา ด้านบนจะเป็นสวิตช์ กุญแจ keyless ที่ติดตั้งมาให้ก็ถือว่า สะดวกต่อการใช้งานนะครับรวมไปถึงช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆที่ติดมาให้และนอกจากนี้ยังมาพร้อมกับความสะดวกในส่วนของที่แขวนของด้านหน้านะครับจะบอกเลยว่ามันไม่ได้มีแค่จุดเดียวนะครับมันมีทั้ง2จุดก็คือด้านหน้าแล้วก็ตรงเบาะนะครับใครจะเอาสัมภาระมาเก็บไว้ตรงนี้ใส่ได้สบายๆครับมีฟุตเพจให้เก็บของได้เหลือๆเลยในส่วนนี้แล้วก็ต่อด้วยในส่วนของตัวเบาะนะครับที่ให้มาถือว่ากว้างมากๆนะครับสามารถนั่งขี่สบายทั้งคนขับและคนซ้อนนะครับและนอกจากนี้นะครับตัวเบาะยังถูกเย็บมาถือว่าไล่ตะเข็บมาสวยเลยนะครับผมเชื่อว่าเหมาะกับการใช้งานมากๆนะครับแล้วมันน่าใช้งานยิ่งกว่านี้ด้วยกล่อง U-Box ใต้เบาะที่สามารถใส่หมวกได้ทั้งใบแล้วก็มือจับคนซ้อนนะครับติดมาให้แข็งแรงเลยครับสีน้ำเงินนะครับรวมไปถึงส่วนของไฟท้ายก็ออกแบบมาในรูปของเม็ดแคปซูลเหมือนกันนะเข้ากับคอนเซปต์ของ Fazzio คันนี้เลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะครับกับ Blue Core Hybrid ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยในส่วนของการขับขี่ที่เพิ่มความประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับและนอกจากนี้ตัวลูกสูบที่เคลือบไดอะซิลเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของลดแรงเสียดทานระหว่างการทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยทำให้สามารถขับขี่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นทนความร้อนได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเหมาะกับการใช้งานนะครับโดยเครื่องยนต์จะเป็นพิกัด 1 สูบ 125 ซีซีนะครับระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับใช้ระบบขับเคลื่อนแบบสายพาน CVT นะครับนอกจากนี้ยังให้พละกำลังที่เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันอีกด้วยนะครับ มาต่อกันที่ช่วงล่างนะครับช่วงล่างของ Fazzio FILA Limited Edition รุ่นนี้ก็ด้านหน้าจะเป็น Telescopic ด้านหลังจะเป็นโช้คเดี่ยวนะครับถือว่าเพียงพอต่อด้วยล้อทำสีใหม่มาสวยๆเลยนะครับถือว่าใครที่จะซื้อคันนี้ผมว่าไม่ต้องแต่งล้อเพิ่มนะครับแค่นี้ก็สวยอยู่แล้วส่วนยางนะครับก็รัดมาใหญ่ๆก็เป็นยาง tubeless นะครับติดมาให้จากโรงงานซึ่ง dimension ของตัวรถก็ถือว่า มีความที่ขับขี่ง่ายไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ในส่วนของ ฟีเจอร์การใช้งานนะครับอย่างแรกเลยก็คือระบบไฟนะครับที่เป็นในส่วนของ LED ที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้นปรับเปลี่ยนมาใช้ใหม่เนาะแล้วก็เป็นในส่วนของ หน้าจอที่เป็น Full Digital LCD ทรงแคปซูลติดตั้งมาให้สามารถดูฟังก์ชันการใช้งานนะครับและก็สามารถอ่านค่าได้ง่ายด้วยแล้วก็รวมไปถึงกุญแจ Smart Key นะครับโดยไม่ต้องเสียบกุญแจบิดสตาร์ทได้เลยนะครับช่องเสียบชาร์จไฟบริเวณคอนโซลด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับสามารถชาร์จอุปกรณ์ IT อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นระบบ Start Stop and System นะครับขับขี่ใช้งานในเมืองในเวลาจอดรถหรือว่าจอดไฟแดงถ้าเปิดระบบนี้รถมันก็ดับให้อัตโนมัติก็ถือว่าเป็นการช่วยประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นแล้วก็ระบบเบรกนะครับด้านหน้าดิสเบรกนะครับมาพร้อมกับระบบกระจายแรงเบรก UBS นั่นเองนะครับส่วนด้านหลังก็เป็นดรัมเบรกก็ถือว่าเป็นมาตรฐานติดมาให้จากโรงงานนะครับถือว่ามันให้มาโดยรวมเนี่ยเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างมากนะครับรวมไปถึง ระบบที่เป็นในส่วนของอำนวยความสะดวกในการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นที่แขวนของ U-Box ใต้เบาะและเนี่ยแหละครับก็คือระบบของเจ้า Fazzio FILA Limited Edition นะครับที่มีมาให้เหมาะกับการใช้งานทั่วไปนะครับรวมไปถึงความเป็นแฟชั่นของการ collab ระหว่าง 2 แบรนด์ระดับโลกอีกด้วย ผมมองว่าใครที่กำลังหามอเตอร์ไซค์ที่ใช้งานในชีวิตประจำวันสักคันหนึ่งที่มีความเป็นไลฟ์สไตล์ความทันสมัยความเป็นวัยรุ่นนะครับใครที่ชอบความเป็นแฟชั่นเนี่ยผมว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์ผู้ใช้งานเป็นอย่างมากนะครับอยากให้ลองพิจารณาดู ใครที่เป็นแฟนๆนะครับสาวกของรถจักรยานยนต์ Yamaha ก็สามารถมาดูโมเดลรุ่นนี้ได้พร้อมกันภายในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับมอเตอร์โชว์ 2024 ที่จัดขึ้นใน Impact Arena เมืองทองธานีนะครับแล้วก็ขอสรุปนะครับกับ Fazzio FILA Limited Edition นะครับกับ 2,500 คันทั่วโลกนะครับก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวออกมาที่ยิ่งใหญ่อลังการเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าตัวรถเนี่ยนั้นมีความเป็นแฟชั่นนะครับเหมาะกับไลฟ์สไตล์วัยรุ่นใครๆก็สามารถใช้งานได้ไม่ว่าจะเป็นเพศชายเพศหญิงวัยทำงานวัยนักศึกษาก็สามารถขับขี่ได้เพราะว่ามันขับขี่ง่ายมากๆนะครับอย่างที่ผมได้ทำการทดสอบไปนะครับตัวรถเนี่ยคือใช้งานง่ายเลยรวมไปถึงระบบเทคโนโลยีที่เข้ามาอำนวยความสะดวกถือว่าออกแบบมาตอบโจทย์การใช้งานอย่างแน่นอนนะครับและนี่ก็คือการพรีวิวในส่วนของ Fazzio FILA Limited Edition นะครับที่มาให้เราได้ทำการพรีวิวในครั้งนี้ต้องขอขอบคุณทางไทย Yamaha และทาง FILA นะครับที่ให้ SuperBikeThailand ได้มาทดสอบกันในครั้งนี้และครั้งต่อไปจะเป็นโมเดลรุ่นไหนจากทาง Yamaha ก็อย่าลืมติดตามฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทุกๆช่องทางเลยนะครับ SuperBikeThailand แล้วพบกันใหม่นะครับสำหรับตอนนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ